สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอซ์จะพาไปชมพลอยมรกต จัน
จันทบุรี
จันทบุรีค่ะ ที่ร้านเจนาเชยตามมาได้เลยค่ะ
อันนี้นะครับเป็นพลอยมรกตที่เก่า ส่วนหนึ่ง ที่เราเก็บไว้นะครับ เป็นพลอยมรกต น้ำดีนะครับ แวววาวเหมาะที่จะทำเครื่องประดับ สนใจก็ติดต่อได้ได้นะครับอันนี้เป็นมรกตเก่าจริงๆมรกตแท้ๆของ บางกะจะจันทบุรี นะครับ มีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำสี่เหลี่ยม รูปไข่รูปกลม ก็สั่งทำได้นะครับนอกเหนือจากนี้เรายังมีก้อนนะวันหน้าเราจะเสนอก้อน บางกะจะมรกตให้ดูนะครับอันนี้ทำเป็นชุดข้อมือก็ได้นะครับทำเป็นชุดราคาเรื่องราคาฮะ ก็ตั้งแต่หลักร้อย หลัก พันแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์แล้วแต่สีเรื่องราคาเราต้องติดต่อคุยกันเราจะฉายให้ดูทางกล้องเว็บ แคมที่วิดีโอนะครับที่ ก่อนจะส่งพลอยเราก็จะให้ดูสินค้าก่อน เอ่อเรื่องการส่งก็ส่งทั่วประเทศภายในประเทศก็ส่งด่วนทาง อี เอ็ม เอส นะครับพลอยบางกะจะนี่ลักษณะก็คือพลอยตัวนี้ ไม่มีสารเคมีในการเผา จะส่วนใหญ่จะเป็นพลอยเก่านะครับ สนใจก็ลองสอบถามจาก เว็บนะครับเบอร์โทรติดต่อหน้าเว็บก็ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งนะครับ